เปิดภาพวันงานอีเวนท์ที่เอส กันตพงศ์วูบหมดสติ แฟนๆแห่ส่งกำลังใจ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้สำหรับพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์ที่ล่าสุด 9 พฤษภาคม พระเอกชื่อดังเอส กันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง โดยแพทย์เผยว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้ อาการน่าเป็นห่วง ต้องดูอาการวันต่อวันทำเอาแฟนๆแห่ส่งกำลังใจกันยกใหญ่ ผู้จัดการส่วนตัวของเอส กันตพงศ์ได้เผยว่าเอสเกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัว แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุอาการป่วยได้ เบื้องต้นแพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ก่อนที่จะกล่าวต่อด้วยเสียงสั่นเครือว่า ตลอดชีวิตพระเอกหนุ่มสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว อยู่ๆเกิดเหตุการณ์แบบนี้จึงรู้สึกเป็นห่วง แพทย์ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ทั้งนี้วงในเล่านาทีเกิดเหตุโดยเล่าว่าร่างของพระเอกดังถูกนำส่งโรงพยาบาล โดยมีการหัวใจหยุดเต้น ต้องปั๊มหัวใจบนรถเข็นตลอดทาง ซึ่งการปั๊มหัวใจสำเร็จผล แต่ตอนนี้อาการของพระเอกดังยังน่าเป็นห่วง ล่าสุดคนเบื้องหลังหลายคนในวงการบันเทิง ได้ขึ้นข้อความส่งกำลังใจ และต่างเฝ้ารอปาฏิหาริย์ให้พระเอกนิสัยดีคนนี้กลับมาหาทุกคนอีกครั้ง บันเทิงไทยรัฐขอส่งกำลังใจ ให้พระเอกนิสัยดีคนนี้ปลอดภัย ฟื้นตัวโดยเร็ว ล่าสุดทำเอาโซเชียลแห่แชร์ภาพวันเกิดเหตุ โดยได้โพสต์ภาพเอส กันตพงศ์ที่งานลานพาร์คพารากอน กรุงเทพมหานคร